รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นั้นพอเราตั้งสติอยู่ในปัจจุบัน เราก็จะตัดขยะสมองออกไปเยอะ คือการภาวนาไม่ใช่ว่าไม่อยากคิดอะไรเลย แต่ว่าสิ่งที่คิดในแต่ละวันน่ะ มันเป็นขยะสมองซะส่วนใหญ่ หลายสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นถ้าเราตัดส่วนนี้ออกจิตใจก็ปลอดโปร่งมีมีความเบามีความสบายแต่ที่สำคัญก็คือ มีโอกาสมีเวลามีกำลังที่จะคิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์มากขึ้นเพราะไม่เสียเวลาคิดในสิ่งที่ ไม่เป็นประโยชน์จนเหน็ดจนเหนื่อย ปัญญาก็จะเกิดขึ้น และเมื่อเราไวต่อธรรมชาติคือความเปลี่ยนแปลงเราก็จะเริ่มเข้าใจเรื่องไตรลักษณ์ อาจจะเพราะเออมันไม่แน่นะ เออทางหลวงพ่อชาท่านจะสอนพวกอาตมาเออมันไม่แน่นะ รักก็ไม่แน่ชังก็ไม่แน่ชอบก็ไม่แน่ไม่ชอบก็ไม่แน่ตื่นเต้นก็ไม่แน่เบื่อหน่ายก็ไม่แน่ ถ้าเราไม่มีสติเนี่ยเราจะหลงทุกอย่างเอาจริงเอาจังเหลือเกินนะแต่เวลาพลัดพรากโอ้ ทุกข์ใจเหลือเกิน แต่เมื่อเราเออมันไม่แน่นะเปลี่ยนเออก็ใช่มันคงไม่แน่มันก็ต้องเปลี่ยนอย่างนี้แหละ จะเปลี่ยนแบบแบบ แบบตามลำดับชั้นอย่างแบบที่พอพยากรณ์ล่วงหน้าก็มี แต่เปลี่ยนแบบฉับพลันแบบ ไม่คาดคิดเลยก็มีก็เป็นเรื่องธรรมดาของมันเป็นเรื่องไม่แน่ไม่นอน เราไม่มีเครื่องรับประกันว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปตามใจเรา มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน นะจิตใจของเราก็จะ มั่นคง จิตใจของเราจะเป็นกลางไม่ใช่เป็นกลางเพราะละหูละตาต่อสิ่งที่ที่น่ากลัวและน่าน่ารำคาญ รู้ด้วยเห็นด้วย แต่จิตใจก็ไม่หวั่นไหวเพราะแล้วอ๋อเราเป็นเรื่องไม่แน่ไม่นอนนั่นเอง พระพุทธองค์ ก็ตรัสไว้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่สามารถ ดำรงอยู่ในสภาพเดิมของมันได้ หมายความว่าเพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่จะอยู่คงที่ได้ ฉะนั้นในความเก่ามันก็มีความใหม่เพราะว่าแม้แต่ของเก่า ก็กำลังเปลี่ยนแปลง ของเก่าที่ สุโขทัย ที่กรุงศรีอยุธยาเป็นของเก่า แต่มีความใหม่อยู่ในความเก่าทุกวัน ก็มีความเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มีความเปลี่ยนเป็นธรรมดา แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง คือความเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างนี่เปลี่ยนแปลงช้า เราจึง มองว่ามัน เที่ยงหรือเกือบจะเที่ยง อย่างดูภูเขา ภูเขาดูจะนิ่ง จริงๆ ภูเขาก็เปลี่ยนอยู่ทุกเวลานาที